ส่วนในเลขธูปตัวที่มันงามสุดบอกแปดหกสามนี่ผมมาสามทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดครับ ผมต้องถามเขาคือมันมีคนให้ผมมาอีกที
เลขวงในวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ก็รอเขาเหมือนกัน เขาว่ามีมีอยู่ตัวหนึ่งวันนี้เขาน่าจะให้ตัวเดียวเลยที่บ้านนะครับ เขาได้จากวงในเขา นะครับเนาะถ้าเขาค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ถ้างวดหน้ายังเข้า
Kap tan dam sing นะคะ
รออาจารย์สักครู่นะครับอาจารย์มาถึง
เดี๋ยวรอนะคะ รออาจารย์นอตตี้เนาะว่าวันนี้อาจารย์นอตตี้เนาะจะมาเล่าความฝันหรือว่าจะมายืนยัน ตัวเลขตัวไหนบ้างหรือเปล่านะจะฝันเห็นหนึ่งเจ็ดห้าอีกหรือเปล่านะเนื่องจากอาจารย์ฝันเห็นหนึ่งเจ็ดห้า
หรือว่ามี
ออกสลับกันเนาะสามคืนติดนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วก็รอฟังอาจารย์นอตตี้พูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
มันไปนั่ง
บินหัวโรงเรียนหมดแล้วครับ ครู่กับมา ตะกี้ครู่เป็นลูกศิษย์เฮ้ามานี่ เออเฮ้าเป็นลูกศิษย์ครู่เป็นครู่เป็นลูกศิษย์เฮ้าก็สลับกันเลย <laughs> ผู้ซื้อจังไหนวะโหวะเออ
พี่เดือนเต็มด้วยครับ
ผู้เอิญอาจารย์นอตจังนี่โอ้ผู้ยังเอิญผมยังสั่นเหรอครับเนาะ เอาที่นี่เดี๋ยวนะผมแค่เพจก่อน เป็นยังไงครับถือเลขกันมาเนาะ เป็นยังไงเหมือนหลายบ่พอหนานะ งวดนี้แหละ งวดเมื่อกี้เนี่ยอ่ามื้อนี้ อ่าวันที่สามสิบเอ็ดตอนสามทุ่มให้เขาเข้ามาเบิงวงในน้ำกันนะครับเนาะของงวดเมื่อกี้วงในเข้าเป็นงวดที่สองแล้วก็คืองวดเมื่อกี้ให้หนึ่งสี่กับเจ็ดแปดซึ่งเจ็ดแปดมาชนกับเลขทูปเราก็คือแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเนาะงวดเมื่อกี้ผมก็เน้นไปที่เลขทูปมันก็ออกเจ็ดแปดได้หลายอยู่พี่น้องเฮ้ยแต่ว่าลอตเตอรี่มีแต่แปดเจ็ดดอกสองร้อยยี่สิบใบผมมีตกกลับเลยนะครับก็ทางมองอื่นน่ะได้หลายเห็นบอกว่าได้กล้องหลายเดี๋ยวมันจะได้ไปดมเล็กนะครับกะมาที่นี่ อ่าตอนนี้เลขอะเพจปลอมมันหลาย เขาจะสับสนมาเลขอันไหนแท้อันไหนปลอมเขาจะเห็นขึ้นมาเรื่อยๆมันจะเห็นให้เขาว่าเขาอาจารย์น็อตคือไฮไลท์ตัวแต่ว่าแม่เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนไฮแค่เลขทูบกับเลขใบแดงแค่นี้พอนะครับเลขผมมีสี่คู่กับเลขทูบตำนั้น แล้วกะเพจจริงเนี่ยจะไม่ปักเว็บพนันไม่ขายหวยบ่ทักไปหาบ่แอดเพื่อนไปเลยถ้าเห็นยังสั่นก็คือปลอมเริ่มขึ้นอย่างไรนะครับปลอมและการที่เขาอ่านเห็นอยู่ในเพจในไลน์ตอนนี้ปลอมส่วนมากของแท้นี่ผู้ติดตามต้องแปดแสนเจ็ดหมื่นคนแปดแสนแปดนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเด้อไม่มีไฟหูบ่ออกตัวไหนถ้าอาจารย์หูบ่ออกตัวไหนเนี่ยอาจารย์ที่เครื่องบินแล้วกันเนี่ยนะครับเนาะอ่ะจะเป็นการวิเคราะห์งวดนี้มากสุดเลย ที่ยังคู่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เป้านะก็คือว่าหนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยตัวนี้มากสุด หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้าเนี่ยเขาจะตัดเหรียญอยู่ในนี่นะครับเนาะ อ่าวันนี้ก็เลยซื้อหนึ่งเมษายนนี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย ขอให้มีเงินไปจ่ายงวดก่อนๆน้ำนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า ตะกี้คำนี่ผมฮอตคักเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยหลังๆมันบ่เข่าเนี่ยบอกบ่ค่อยได้อ่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า อืมห้าแสนเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวถือได้อีกแล้ว เอาจากสองแสนเปอร์เซ็นต์ตัวเนาะอ่าขอให้มีห้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ ห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดห้า ห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าแปดสามตัวมีหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ห้าหนึ่งแปด นะ หนึ่งเจ็ดห้ากับห้าหนึ่งแปดเม็ดเดียวคือห้าหนึ่งหนึ่งห้า ผมฝันว่าเลขนี้หานี่สามมือซ้อน มามีคนมาบอกในหาในฝันสองโตเลยนะครับเนาะ แล้วฝันมามือแรกกับฝันมาเลขออกหาหนึ่งมือต่อมาเลขออกหาเจ็ดมือต่อมาออกสิบเจ็ดผมได้เอาร่วมกันเป็นหนึ่งเจ็ดหาเลยนะครับส่วนเลขทูบจุดมา ได้แปดหกสาม เนี่ย ถามว่าเลขทูบรอดแรงมาตอนนี้เลขทูบฮอดศูนย์เพราะว่าเขามาสองงวดแล้วงวดก่อนหน้านั้นกับเจ็ดเก้างวดบางทีเนี่ยก็แปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดนอกเจ็ดแปดเนาะครับ งวดนี้กับแปดหกสามเขาก็ไปตัดเลนเอานะครับเนาะผู้ใดจะกลับหัวบ่กลับก็แล้วแต่เดี๋ยวมันสิหลายตัวคนที่ถือนี่บ่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังบางไม้แบบซื้อตัวใดก็ถือครับคนบ่ถือนี่แม่นผมให้ถือก็ซื้อบ่ถือคือเอาตัดออกอ่า เช่นงวดใดผมให้ถือนี่กูบ่ซื้อดอก งวดใดบ่ถือนี่กูซื้อทุกตัวเลยเช่นแปดดังๆอ่ะเขาว่าอันได้แม่อันก็ซื้อคือเจ้า เอาทุกแปด งวดเมื่อกี้เลขทูปแปดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ยแค่สามหางเขาซื้อยังไงก็ถือเชื่อว่าผู้ลังคนบ่ถือซื้อแต่สามตัวผู้ลังคนก็ซื้อแต่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดแปดเจ็ดว่าเอาเลยเนี่ยส่วนในเลขทูปตัวที่มันงามสุดบ่แปดหกสามนี่ผมว่าแปดสามนี่งามสุดในหัน เพราะงวดเมื่อกี้เขาแปดศูนย์เจ็ด เนี่ยตัวแรกแปดศูนย์มากๆเนี่ยมันออกคู่นี่มันนี่งวดนี่แปดหกสามมาแล้วแปดสามเนี่ยไม่งามแปดหกแปดสามหกสามก็ได้เขาจะตัดเลนก็ได้เขาก็เลือกเอาว่า ถ้าถามว่าผมมากหยัง งวดนี้ผมมันมากหนึ่งเจ็ดห้าหลายกว่า ครับถ้าตอนจุดทูบเนี่ยจักรจันทร์กับห้องอยู่มันจะคล้ายงวดก่อนกับจักรจันทร์ห้องเนี่ย ถามปู่ว่าเลขที่ออกว่าจักรจันทร์ห้องเนี่ยหรืออาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้แต่ว่าผมก็เลยซื้อไว้เหมือนแหละล่ะผมก็ไปซื้อหนึ่งเจ็ดห้ากับแปดหกสามผมตัดเลนไว้
นั่น
ทุนหลายจังหน่อยเพราะว่าได้มาหลาย <laughs> เออได้มาหลายอยู่เลยแต่ว่าก้อนหน้านั้นก็เมิดคัก คนกระดาคักอยู่ครับช่วงนี้เขาเฟซเขาไล่บ่ได้ เขาก็จะมากไปถามมาแปดอยู่ไหนเออ
ค่ะ
เพราะงวดแปดน่ะมันดังครับโคตรเนาะดังถึงขั้นเขาบ่ได้มานั่งอยู่สี่ได้ช่วงเมื่อกี้คนมันหลายเขาที่ได้นั่งอยู่ถนนหมดละพอคนมัน หมื่นละหมื่นสองหมื่นเลยช่วงเมื่อกี้ครับ จนผมเป็นลมแต่ละมือ ช่วงนี้ก็ไข้แน่ละกะช่วงนี้ดียังหนึ่งเด็กบ่อันแล้ว บ่คือช่วงเมื่อกี้เว้าตัวใดออกไปก็อันเว้าตัวใดออกไปก็อันแต่งวดนี้เว้าตัวใดเขาก็ว่าอันนะครับเนาะ
ก็ยังอันอยู่
ยังอันอยู่เนาะยังสิอันอยู่เนาะ <laughs> ปล่อยให้แน่นะครับเนาะ พอไหนโอ้หมอกคืองามเลยโอ้ยเป็น เป็นไข่ซะเนาะ
ควันน้
ครับมันจังบ่ห่อนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะ เปิดโชคเปิดลาภให้ผู้ใดบ่มีดวงนะครับเนาะก็จะพาไหว้ปู่ขอพร นะส่วนมากก็เบิ่งตาในไล่สดเอาโทรศัพท์จี้หัวอยู่เฮียนหมดเนาะ
ำนี่นี่นี่บอก
สาธุพนมมืออยู่นั่นแหละจนสามีถามทำอะไร นั่งกราบโทรศัพท์อยู่หุ่นอาจารย์ไม่เห็นหยังก็เฮ็ดเนาะ
อาจารย์บอกว่าจะเจิมหน้าผากเอาเอาโทรศัพท์แปะ
เอาโทรศัพท์จี้หัว สาธุเดี๋ยวผมเห็นเห็นหลายคนเนี่ย
อาจารย์บอกไปก็ได้ว่า
สามทุ่มวันที่สามสิบเอ็ดครับ
เอาโทรศัพท์แปะหน้าผาก
ผมต้องถามเขาคือมันมีคนให้ผมมาอีกที
เลขวงในวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ได้แต่ว่าก็ก็รอเขาเหมือนกัน เขาว่ามีมีอยู่ตัวหนึ่งงวดนี้เขาน่าจะให้ตัวเดียวเลยที่บ้านนะครับ เขาได้จากวงในเขา นะครับเนาะถ้าเขาค่อนข้างที่จะแม่นอยู่นะครับถ้างวดหน้ายังเข้าอีกไม่ต้องทำอะไรแล้ว <laughs> ใช่ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่งวดเมื่อกี้ก็ให้หนึ่งสี่กับเจ็ดแปด ไม่ออกเจ็ดแปดนะครับงวดนี้เขาว่าน่าจะให้ตัวเดียวเลย ต้องต้องรอลุ้นครับ
แต่ยังไงก็ช่างให้กำลังใจตลอดนะ
โอ้ขอบคุณครับเนาะพี่น้องก็ยังมาอยู่ช่วงนี้กับบ่ค่อยเล่นเฟซเล่นหยังนะครับคนนั้นด่าหลายนะครับ เห็นหน้าเจ้าของเลยเขาด่าหลด เลิกสักทีใครตั้งให้มึงเป็นอาจารย์จบอะไรมา ทำไมมึงรู้ไม่บอกพ่อแม่มึงซื้อให้รวยไปเลยอย่างนี้ครับเขาจะมาเม่นอย่างนี้แต่ยังว่าบ่ฮู้ว่าออกตัวใดคันฮู้กันนะจะรวยอีหลีครับคันฮู้ผมว่าเฮ็ดดอกงาน <laughs> ผมนั่งซื้อตะเลขนี่แหละแม่นบ่ล่ะแล้วก็จบอะไรมาถึงเรียกว่าอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะกี่จบยังจบมหาลัยเวทมนต์หมดแล้วเนาะ <laughs> แต่ละคนก็ที่มากมากวนอย่างสี่แหละครับในในนั่น ละคนก็จะมากว่าหลอกลวงประชาชนงมง่ายถ้ามาหลอกลวงเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าออกเลยซื้อเลยขายหน้ามาซื้อเนี่ยมันยังแปลว่าหลอกลวงก็ผมก็บอกว่าใส่สติในการซื้อเลขมันกับผมมีใครหูบ่ออกตัวไหนเนาะนั่นแล้วแต่ดวงคนที่ถือคือยังลูกศิษย์ผม เพิ่นก็ถือสิบสองล้านเจ้าของสำนักยังบ่ถือเลยงวดที่ผมให้สี่สี่หกนะเพิ่นก็ถือหกล้านเมื่อที่เพิ่นมาหาผมที่สารคามขนาดเจ้าของสำนักยังถือแค่ใบเดียวสองใบหนึ่งเพิ่นยังถือรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ ช่วงที่มันเข้ามันก็เข้าแปดงวดติด ที่มันดังๆก่อนศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะก่อนนั้นก็คือเข้าตลอดแล้วมายุคหลังนี้ก็มาเก้าหนึ่งที่ดังๆแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าที่ดังมากเลย เก้าหนึ่งนี่ได้หลายเพราะผมฝันแม่นฝันว่าน เห็นมูซื้อกุ้งเอิญมันบักกุ้งเน่ามันก็เลยเป็นเก้าหนึ่งอ่างวดนี้กับฝันมาเลข เลขออก เลขอะมีหาในฝันมีหาอยู่สองโตครับในฝันเลย เอาถาเบิงว่าเลขจะมีหาว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้านะครับ ครับก็คิดว่าสำนั่นแหละแต่ว่าเลขธูปก็ชอบอยู่แต่ว่าชอบหนึ่งเจ็ดห้าเยอะเทใจไปหนึ่งเจ็ดห้าเยอะแต่ว่าเลขธูปก็ติดไว้ก็ดีเพราะว่ามันเข้าบ่อยที่สุดแล้ว